ครับทุกคนโอ้โหกลับมากับ อี พี เก้านะทุกคนนะมาดูกันได้เลยนี่ดูดูเป็นไงโคตรแรงโคตรแรง วันนี้ผมมาลงดันกับเด็กๆในเอ่อในเกมอะเนาะ เนี่ยนี่ว้ามาเลยชิวๆ แต่พอมาถึงจริงอะ <laughs> มาแค่สามนะทุกคน ไป
ไอ้หน้าหี
อืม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  ลงกันแบบชิวๆนะท่านผู้ชมชิวๆเลยวันนี้เว็บสามแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวแป๊บเดียว ชิวๆไป ถ้าใครเจอผมในเกมนึกสามารถแอดมาได้นะผมแบบรับหมดเลย อันนี้พูดจริง เออ แล้วส่วนลงนั้นด้วย ถ้าแอดมาปั่นบล็อกทิ้งนะจำไว้นะถ้าแอดมาปั่นเนี่ยบล็อกทิ้งหมดอะเอาจริง เออ
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy.
มันจำเป็นนะท่านผู้ชมคือต้องมาปั่นมันแอดมาทำไมแอดมาปั่นใช่ไหม คือผมแบบรับรับแอดที่คนแบบอยากเล่นด้วยจริงๆเข้าใจปะเออใครอยากเล่นด้วยก็ แอดมาได้นะผมแอดมาได้เลยนะครับใครอยากเล่นด้วยโอเคปะ แต่หมายถึงว่ารับแอดที่อยู่แบบถ้าเจอในเกมแอดมาได้นะทุกคนเออ คือสมมติทุกคนมาแอดข้างนอกเนี่ยมันอาจจะแบบเออผิดชื่ออาจจะแบบถูกแต่อาจจะผิดคนอะไรเงี้ย แบบว่าเบคอนเหมือนกันเบคอนใครก็มีใช่ปะล่ะจริงว่าเออเนาะ
คิดไปเรียบร้อยแล้วคืออะไร มีหีมีนมเนี่ย
คือคือถ้าทุกคนแอดจากข้างนอกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ผมนะเข้าใจไหม เออใครจะไปรู้อ่ะชื่อมันจะบอกว่าปิดหมดแล้ว
อย่างนี้เขาเรียกว่าชนชิงตีชิง เมื่อเอาไอ้นี่ชนกัน
ส่วนกันก็อย่างนั้นแหละท่านผู้ชมจำไว้จำไว้จำไว้นะจำไว้นะทุกคนจำไว้
ภาษาไทยเรียกว่าตีชิง ถ้า
เออที่ตีชิงเรียนดนตรีไทยทุกคนมันก็จะมีเสียงอะเนาะชิงชิงชิงชองชิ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 งแต้งหนองแต้งหนองอะไรนั่นน่ะ ทุกคนอย่าคิดมากนะมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรจริงไม่มีอะไร เห็นปะย้ำอีกทีนะครับแอดมาได้แต่อย่ามากวนส้นตีนไม่รู้จะฆ่ามึงทิ้งซะ โอเคไหมน้องๆ
สวัสดีนะครับวัยรุ่น
สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับสวัสดีครับอืมสวัสดีครับวัยรุ่น เว็บสองท่านผู้ชมชิวๆไปเนาะ
ยอมเป็นเสือที่เงียบเหงานะครับ ดีกว่าเป็นหมาที่เห่าหอนนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ ยุค
คือจะบอกว่าแบบพี่ก็ลงดันมาเป็นแบบกี่สิบรอบก็ไม่รู้อ่ะเออแบบ เป็นสิบสิบรอบห้าสิบรอบก็ถึง คือผมลงตั้งแต่แบบรหัสเก่าเลยนะไอ้รหัสเก่านี่คือยังไม่บินนะก็คือยังเล่นอยู่ทุกวันนี้นั่นแหละ เป็นรหัสที่มันแบบเวลก็ตันแล้วนั่นแหละทุกคนนะ ก็คือแบบชิวๆอ่ะทุกคนอืม ก็เล่นแบบสบายๆอะเนาะ เนี่ยเห็นปะดูดิผมแบบฝึกมาหมดแล้วดูท่าโดดดูอะไรก็รู้ ผมเล่นมาขนาดไหนนะ เออเห็นไหม ย้ำอีกทีนะทุกคน พัน sub พัน sub มาเจอกันแน่ๆนะครับหนึ่งเล่ม
ไอ้หน้าหี
ชิวๆแจก แน่นอน
I don't think you have any idea how fast I really am.
อัดคลิป ด้วยตอนแจก เออ ขีพยาน เนี่ยทุกคนเลยว่าเออผมแจกจริง
I'm fast as fuck, boy.
นะผมไม่ได้แบบโกหกไม่ได้ขี้โม้โอ้โอดอะไรเออผมพูดจริง ผมแจกจริงผมต้องแจกนะผม ไม่แจกเดี๋ยวมันจะแบบ อะไรวะโอ้พี่แม่งหลอกเด็กไอ้เหี้ยแม่งหกพัน sub ไม่แจกผมแจกจริงนะผมจะอัดคลิปด้วยทุกคน มาทุกคนมา แจกกันแล้วแน่นอนชิวๆนะครับผม จำ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรม
เดี๋ยวผมมา spoil ก่อนเลยนะผมจะมีแจกพัน sub ห้าพัน sub แล้วก็หมื่น sub ทุกคน
คนชอบหี
หมื่น sub นี่จะแจกอะไรเดี๋ยวบอกกันอีกทีอ่า
วันพระวันเจ้าไม่
แจกกันอย่างนี้เลยทุกคน
เว้น
นะ แจกกันแบบง่ายๆชิวๆนะครับสบายๆนะครับผมอยากจะแจกก็แจก
กันเลยอยากจะดูแต่หี
แค่นี้เองนะครับชิวๆสบายๆกัน เออ
<laughs>
คืออยากแจกอะไรผมก็อยากจะแจกอะอยากแจกทุกคนแล้วอะ เออทุกคนก็ช่วยกันกดแชร์นะไอ้คน
ไม่เข้าใจจริงๆเลย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
คือถ้าสมมติแบบมีคนมาดูเยอะแล้วคนกดซับเยอะเนี่ยผมก็ได้แจกเร็วๆทุกคนได้เร็วๆนะครับผม จริงป่ะ
ตะโกนหาสรรหาแต่หี ไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับให้ผมด้วย เพื่อจะได้ที่แจกแบบเร็วๆนะครับผม น้องได้เร็วด้วย มีคนมีผล อะไรนะผลแรงโน้มถ่วงแบบ เอาเวกด้วยโคตรโหดอะทุกคนเฮ้ยลูกไฟลูกไฟหลบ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 หน่อยนะทุกคนมา
ทั้งวันเลยวันเนี้ยทำงานมีแต่หีโผล่มาทั้งวันเลย
ชิวๆครับทุกคนชิวๆผมมาเล่นแบบชิวๆนะวันเนี้ยอืม ไม่มีอะไรหรอก
ส่งไปให้แล้วก็ยังอยากจะดูอีกหมายความว่าไงเนี่ยคนที่ไหนคนจังหวัดอะไรพวกท่านเนี่ย
เอออยากจะดูอะไรกันเห็นไหมนี่อุตส่าห์ย้ายแล้วนะคนบอกว่าเอ้ยไม่ได้ย้ายก่อสอง อี พี แล้ว เดี๋ยวกดเดิมๆมาตรงนั้นก่อนเดี๋ยวผมย้ายให้ อี พี สิบเจอกัน
เอ้ยตายแล้ว ดูธรรมะ
ใช่ทุกคนดูธรรมะธรรมโมบ้างนะครับทุกคนจะได้แบบ จิตใจผ่องใสนั่งบนบัวยืนบนบัวได้ตั้งแต่เกิดนะผม แบบโอ้โห คือแบบ โคตรเท่อะยืนบนบัวได้อะ มีใครทำได้ไหมมีใครทำได้ไหม ขอโทษคนที่เคร่งครัดศาสนานะผมแบบไม่ได้ตั้งใจหรอก เออ ช่างแม่งดิสัตว์นี่มันช่องกูไอ้เหี้ย นะผมนะ อืมผมไม่สนใจแบบอะไรนักหนาหรอกนี่มันช่องใครช่องกูไม่ใช่ช่องมึงนะครับผม เออทุกคนอย่าลืมนะแอดมาได้นะครับผมชื่อนี้เลยยีดเห็นปะเนี่ยผมแอดทุกคนเลยเนี่ยแอดเองด้วยเขาไม่ได้แอดผมมาเห็นปะ ผมมารับผมแอดไปหมดเลยี
มัวมังด ดูปรัชญาคำค
เออชิวๆเพราะแบบเพราะว่าเขามาดีไงถึงผมจะฆ่าเขาเขายังแบบ เล่นกับผมอ่ะเออบางคนนี่แบบออกเกมไปบล็อกผมด้วย
ม วิถีชีวิตปรัชญา
บางคนอ่ะย้ายเกมเหมือนมึงเกมมึง
ข่มใจข่มกิเลสตัณหา
ไม่ไหวว่ะทุกคนจริง
ดูเป็นบ้างหรือเปล่าดูแต่หี
นี่อ่ะไม่เกินไป ไม่ไหวหรอกจริงๆนะ แม่งไม่ชิวอะอะไรวะ
Take 'em to the chorus. Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead, be gone with it.
Let me see what you're twerking with.
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go ahead, be gone with it.
Go ahead, child.
Go ahead, be gone with it.
And get your sexy out.
Go ahead, be.